อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้พบกับคุณครูมูนาค่ะ คุณครูมูนาจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ ผลไม้น่ารู้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาอ่านดูอาพร้อมกันนะคะในเป็นดูอาก่อนเรียน เด็กๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างค่ะ
ดูอาก่อนเรียน ร็อบบิชเราะห์ลี ซอดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกอฮูกอลี โอ้อัลลอฮ์ โปรดเปิดหัวใจของฉัน โปรดให้ความง่ายดายแก่การงานของฉัน โปรดคลายปมลิ้นของฉัน ให้พวกเขาได้เข้าใจคำพูดของฉันด้วยเถิด อามีน
กิจกรรมพัฒนากล้ามนิ้วมือ ขยำกระดาษ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูมูนามีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆนะคะ เรียนรู้เป็นกิจกรรมที่เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะคะ ก็คือกิจกรรมขยำกระดาษนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ได้แก่กระดาษนะคะ กระดาษนี้จะเป็นกระดาษรีไซเคิลนะคะ ที่อยู่ในบ้านของเด็กๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาทำวิธีการตามคุณครูเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆยกมือขึ้นมาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็กำ แบ กำ แบ กำ แบ โอเคค่ะ เรามาเอากระดาษที่เรามีเมื่อกี้นะคะ เด็กๆทำตามคุณครูนะคะ หยิบกระดาษขึ้นมาแล้วก็ขยำเลยนะคะ ขยำนะคะ ขยำ ขยำเลยนะคะ นี่ขยำแล้วคุณครูขยำแล้วนะคะ เด็กๆทำตามคุณครูได้เลยนะคะ นี่นะคะ กระดาษที่คุณครูขยำนะคะ กิจกรรมการขยำกระดาษอันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนั่นเองนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้เด็กๆเขียนนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนากล้ามนิ้วมือ เพื่อให้เราหยิบจับอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็การขยำกระดาษอันนี้นะคะ เด็กๆเมื่อขยำเสร็จแล้วเราสามารถนำกระดาษนี้ไปรีไซเคิลได้นะคะ อย่างเช่นเราเอามาตัดใช่ไหมคะ ดึงฉีกแล้วก็มาแปะให้เป็นแปะลงในกระดาษเพื่อเป็นรูปร่างต่างๆนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ กลับไปขยำกระดาษนะคะ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูกับเพื่อนๆชมนะคะ ค่ะสำหรับสิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนกับคุณครูในวันนี้นะคะ หน่วยการเรียนรู้ผลไม้น่ารู้ ก็จะได้แก่ชนิดของผลไม้นะคะ ลักษณะและส่วนประกอบของผลไม้ การถนอมและการรักษาผลไม้ แล้วก็ประโยชน์และโทษของผลไม้นะคะ และสุดท้ายก็คือการสร้างสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานผลไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกับคุณครูหรือยังคะ ค่ะเด็กๆรู้จักความหมายของคำว่าผลไม้กันหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกความหมายนะคะคำว่าผลไม้มาจากการผสมของสองคำนะคะ ก็คือคำว่าผลบวกกับไม้นะคะ เท่ากับผลไม้นั่นเองนะคะ ค่ะคำว่าผลไม้นะคะ แปลว่าผลที่เกิดจากพืชนะคะ ซึ่งมีรูปร่างกลมนะคะ หรือรีนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยนำไปประกอบอาหารทำอาหารนะคะ แล้วก็สัตว์ก็สามารถนำไปทานได้เช่นกันค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ คุณแม่ที่บ้านชอบเอาผลไม้ไปทำอะไรบ้างคะ ของคุณครูนะคะ คุณแม่เนี่ยชอบเอาสับปะรดนะคะ ไปทำแกงส้มนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักแกงส้มใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามารู้จักผลไม้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างมา 5 ชนิดค่ะของคุณครูมีนี่เลย อย่างแรกนะคะ เห็นไหมคะว่ามันคืออะไรนะคะ ตัวนี้นะคะ ชนิดนี้เราเรียกว่า แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกรนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า dragon fruit นะคะ dragon fruit เดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะ dragon fruit ใช่แล้วค่ะ แก้วมังกรนะคะ นี่เลย ลูกสีแดงๆนะคะ มีขนด้วย ชนิดนี้เราจะเรียกว่าเงาะนะคะ เงาะ เงาะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า rambutan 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 โอเคค่ะ ค่ะ ชนิดนี้เราเรียกว่าเสาวรสนะคะ เสาวรสนะคะ ซึ่งมีลักษณะกลมนะคะ เปลือกสีน้ำตาลออกเหลืองๆนะคะ รสชาติจะหวานๆอมเปรี้ยวอร่อยนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าเสาวรส ภาษาอังกฤษก็คือ passion fruit passion fruit Passion fruit หรือเสาวรสนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วผลไม้ชนิดนี้เด็กๆรู้จักกันไหมคะ เป็นลักษณะรีๆนะคะ ลักษณะรีสีเหลืองนะคะ เนื้อข้างในจะหวานฉ่ำอร่อยนะคะ เราเรียกว่าสาลี่นะคะ สาลี่นะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Chinese pear นะคะ Chinese pear นะคะ Chinese pear หรือสาลี่นั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือผลไม้ที่มีชื่อว่าสละนั่นเองนะคะ สละนะคะ สละนะคะ มีภายนอกนะคะ เปลือกจะมีหนามนะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องระวังในการแกะนะคะ แล้วก็เนื้อข้างในนะคะ จะมีรสหวานนะคะ อมเปรี้ยวนะคะ ซึ่งอร่อยเลยทีเดียว ภาษาอังกฤษนะคะสำหรับสละนะคะ ก็คือ Seleka นะคะ Seleka Seleka นะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างว่า snake fruit นะคะ snake fruit นั่นเองนะคะสำหรับลักษณะนะคะของผลไม้ก็คือจะมีลักษณะกลมๆนะคะ หรือลูกวงรีนั่นเองนะคะ กลมๆหรือรีนั่นเองนะคะ แล้วก็ในผลไม้เนี่ยจะมีน้ำถึง 80% เลยนะคะ ซึ่งทำให้ผลไม้เนี่ยเกิดการเน่าเสียได้ง่ายเลยค่ะสำหรับประโยชน์ของผลไม้เหล่านี้นะคะ ผลไม้เนี่ยมีส่วนช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ให้ผิวพรรณเราสดใสสวยงามนะคะ เมื่อเราทานเยอะไปก็จะกลายเป็นโทษนะคะ ก็คือจะทำให้เราเป็นโรคนะคะ เพราะในผลไม้เนี่ยจะมีน้ำตาลสูงนะคะทำให้เราเป็นโรคเบาหวานนั่นเองนะคะ ซึ่งการทานเยอะไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะ เราจะต้องทานอย่างพอประมาณนะคะ ด้วยการทานข้าวให้เยอะนะคะ แล้วก็ผลไม้เนี่ยเป็นส่วนน้อยนะคะ แต่ว่าต้องทานเป็นประจำเพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ค่ะ เนื่องจากผลไม้เนี่ยเป็นของที่สามารถเน่าเสียได้ง่ายนะคะ เนื่องจากว่ามีน้ำเนี่ยอยู่ในผลไม้ถึง 80% ดังนั้นเนี่ยการเก็บนะคะ วิธีการเก็บรักษาหรือถนอมผลไม้ให้อยู่ได้นานเนี่ย เราจะต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องเก็บผลไม้นะคะในตู้เย็นนั่นเองนะคะ ด้วยการเนี่ยหั่นเป็นชิ้นนะคะ หรือว่าเราล้างน้ำเก็บใส่ช่องผักผลไม้ในตู้เย็นนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆได้รู้จักผลไม้กันไปแล้วนะคะ ซึ่งคุณครูต้องขอขอบคุณที่เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็การบ้านให้เด็กๆนะคะ ถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็บอกคุณครูว่าเด็กๆชอบผลไม้อะไรชนิดไหนบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์